ไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรครับ ดูน่ากินครับ เป็นแกงคล้ายๆกับมัสมั่นเลยครับ เป็นแบบแกงกะหรี่ เป็นแบบชูชี ปลาแม่น้ำพรหมบุตรโหน่ากินมากเลยครับ และนี่ก็เป็น อะไรนะ มาตันเหรอแพะ น่องแพะครับ โหน่ากินจริงๆ แล้วนี่เป็นอะไรนะ นะ เป็ดดักเนี่ยเป็นเป็ดครับ เป็นแกงเป็ดสูตรของชาวดีปูก้านะครับ แล้วนี่เป็นมิ้นท์นะครับ ที่เขาจะมีเสิร์ฟพร้อมกับหัวหอมนะฮะ Have some chili chili อ่าเดี๋ยวขอพริกเขาหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูครับ ยาวๆครับกับกล้องตัวนี้ครับ อยู่ด้านบนด้านกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นจากกล้องนั้นแล้วก็กับบรรยากาศริมริมถนนแบบนี้ครับนะครับ ก็ ชิมครับ ผมขออนุญาตชิมปลากันครับ ปลาแม่น้ำพรหมบุตร ยาวความกว้างตรงนี้นี่ ยี่สิบกิโลนะฮะแล้วปลาตัวนี้เนี่ย มันมาได้ไงไม่รู้ครับ น้ำมันแห้งมันก็เลยจะ